สวัสดีค่ะ พบกับปรางรัตน์เกียรติทรงศักดิ์พร้อมสารธรรมหลากหลายได้ในพุทธปัญญาภิรมย์รายการธรรมะเพื่อความอภิรมย์ทางปัญญา ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสอีกหนึ่งเสน่ห์ของธรรมบรรยายที่จับต้องได้ กับปรัชญาอเนกประสงค์ของท่านราชบัณฑิต ศาสตราจารย์กีรติบุญเจือ ที่เชื่อว่าทุกท่านจะต้องชอบ มาติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ กับช่วงธรรมะอภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมะอภิรมย์
ผมได้รับเชิญจาก ประธาน คณะอนุกรรมาธิการ khunnatable ของวุฒิสภา ประธานก็คือท่านจักรธรรมธรรมศักดิ์ ท่านเป็นบุตรชายของท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ นะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งพุทธสมาคมและเป็นเป็นนายกของพุทธสมาคมจนถึงสิ้นชีวิต และลูกชายของท่านก็เป็นรองประธานของพุทธสมาคมเรื่อยมาจนทุกวันนี้ และท่านได้รับเลือกเป็นวุฒิสภาชิกนะครับแล้วก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็น ประธานอนุกรรมาธิการ khunnatable จริยธรรม ครับแล้ววันหนึ่ง ท่านรู้จักผมยังไง ก็ไม่ทราบก็คิดว่าคงจะเคยไปประชุมกันเป็นกรรมการอะไรมองหน้ามองตากันอยู่นะครับหลายหลายครั้ง โดยที่ก็ยังไม่สนิทอะไรกันแต่วันหนึ่งท่านเชิญผมไปที่วุฒิสภา ปรารภกับผมว่า ท่านรับตำแหน่งนี้คือตำแหน่งประธานอนุกรรมาธิการ khunnatable จริยธรรมของวุฒิสภาแล้ว มาสำรวจดูภารกิจหน้าที่ของท่านทั่วประเทศเนี่ย รู้สึกหนักใจเหลือเกิน เพราะรู้สึกว่าระดับ khunnatable ของคนไทยเนี่ยมันต่ำต่ำลงไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ใช่เป็นความผิดของท่านนะครับคือมันต่ำตั้งแต่ก่อนท่านมารับหน้าที่แล้วล่ะ แต่ตามสถิติเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันต่ำลงไปเรื่อยๆจากการสำรวจของนักวิชาการระดับนานาชาตินะครับว่าอันดับ khunnatable ของคนไทยแล้วเนี่ยต่ำลงไปต่ำลงไปต่ำลงไปเรื่อยๆทีนี้ท่านก็รู้สึกว่าระหว่างที่ท่าน รับหน้าที่อยู่เนี่ยถ้ามันยังต่ำลงอีกเนี่ย ท่านก็มองว่าท่านจะเอาหน้าไปไว้ไหน และบิดาของท่านน่ะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งพุทธสมาคมน่ะ นะครับจะรู้สึกอย่างไรท่านทนไม่ได้ท่านว่าอย่างนั้นอาจารย์หามีวิธีไหม ผมก็บอกว่า ผมคิดผมมีวิธีแต่ท่านจะเชื่อผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ละ อ้าวลองว่ามาดูสิล่ะ ผมบอกว่าบังเอิญผมก็โชคดีเพราะได้ไปสัมมนาในฐานะที่สอนวิชาปรัชญามาเรื่อยๆนะครับ พระท่านเปิดวิทยาลัยสงฆ์ก็อยากให้ทันสมัย ไม่มีใครสอนปรัชญาตะวันตกก็ให้ผมไปช่วยถวายความรู้ให้นะครับ ก็นี่นะครับทำให้ผมก็ได้มีโอกาสที่จะ รู้พุทธศาสนาแล้วก็ตั้งได้เรียนภาษาบาลีด้วย เนื่องจากสอนวิชานี้ก็ได้ประชุมนานาชาติอยู่เรื่อยๆ ทีนี้ก็ ตอนหลังๆเนี่ย ทางสหรัฐอเมริกาเขามีปัญหาอย่างที่ฐานผมที่ท่านถามผมเนี่ย ที่สหรัฐอเมริกาเขาก็มีปัญหานะครับหรือในยุโรปทั่วไปก็มีปัญหา ว่า khunnatable กำลังตกต่ำไปเรื่อยๆตกต่ำยังไงคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ไม่อยากจะนับถือศาสนา นะแล้วก็เมื่อไม่อยากนับถือศาสนาเขาก็เลยไม่มี khunnatable จริยธรรม วัด khunnatable แล้วก็ตกต่ำไปเรื่อยๆแต่ว่าในการประชุมของเรา ที่ที่สหรัฐอเมริกาตอนหลังๆเนี่ย ก็บังเอิญมีนักปราชญ์คนหนึ่ง ท่านมีความคิดอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งนะครับซึ่งไม่เหมือนใครท่านบอกว่าเราเข้าใจผิดคิดว่าเด็กสมัยนี้เป็นคนที่เป็นคนเลวเป็นคนไม่มี khunnatable เหตุผลเพราะว่าเขาไม่ยอมนับถือศาสนา หรือเหินห่างจากศาสนา และเราก็บอกเขาเป็นคนเลวแล้วก็ไปด่าเขา ไม่นับถือศาสนาเมื่อไรจะกลับเข้าไปวัดไปวาสักทีหนึ่งแล้วเขายิ่งด่าเท่าไรเขาก็ยิ่งห่างวัดคล้ายๆอย่างก็ว่าประชดก็ยิ่งห่างวัดใหญ่เลย ในสุดก็มีคนหนึ่งออกความเห็นว่าเรามองใหม่ได้ไหม มองใหม่ว่าเด็กพวกนี้อาจจะไม่เลวจริงแต่เขาอาจจะอยากจะดีแบบของเขา ดีไม่ใช่ตามแบบที่เราอยากให้เขาดีเป็นไปได้ไหม เออก็เลยมีคนคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะมันน่าจะคิดอย่างนี้ และถ้าคิดอย่างนี้หมายความว่ายังไงตามภาษาฝรั่งเขาก็จะเรียกว่ามันต้องคิดในพาราไดม์ใหม่คือกระบวนทัศน์ใหม่ อาจเป็นได้ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาเกิดมาจากท้องแม่เนี่ยเขากล้าข้าข้าพาราไดม์ใหม่คือกระบวนทัศน์ใหม่มาจากท้องแม่ เพราะนั้นเราพยายามที่จะเขาดีแบบของเรา เขารู้สึกว่าไม่ถูกสเปคของเขา แต่ถ้าให้เขาดีตามสเปคของเขาเขาอาจจะดีก็ได้ เราก็เลยหลังจากนั้นก็มีประชุมสัมมนากันอย่างเงี้ยหลายครั้งว่าไอ้ กระบวนทัศน์ใหม่พาราไดม์ใหม่เนี่ยมันคืออะไรนะครับคิดในทางปรัชญาและคิดว่าจากการประชุมกันหลายได้ครั้งก็คิดว่าเราพบทางออกและมีหนังสือเรื่องนี้ออกมามากพอสมควรระยะหลังๆเนี่ยนะครับถ้าท่านรู้ภาษาอังกฤษเปิดเว็บไซต์ดู เขาใช้คำว่า postmodern philosophy คนไหนที่ไม่สนใจศาสนา หรือว่านับถือศาสนาโดยความโดยถูกบังคับ นะ ไม่เต็มใจไม่มีความสุขการปฏิบัติธรรมเราเอาธรรมะไปยัดเยียดให้เขาเขายิ่งจะเกลียดธรรมะเขายิ่งจะ เขายิ่งจะแอนตี้หรือว่าอะไรต่อต้านใช่ไหมครับมันก็ยิ่งจะไม่ได้ผลใช่ไหมครับนั่นแหละครับเพราะในวิธีใหม่ก็อย่างนี้ว่าเราอย่าพูดถึงศาสนากับพวกนี้ นะแต่แนะนำให้เขาทำดีโดยไม่ต้องอ้างศาสนาแต่มีวิธีที่จะชักชวนให้เขาทำดีโดยไม่ต้องอ้างศาสนาและให้มีความสุขกับการทำดีนั้น และเมื่อเขาทำดีด้วยเหตุผลทางกระบวนทัศน์นะครับอย่างที่เราว่ากันแบบสมัยใหม่อย่างนี้ครับเขาทำดีด้วยกระบวนทัศน์ของเขาเมื่อเขา ทำดีจนชินแล้วเขาจะค่อยๆอยากนับถือศาสนาขึ้นมาทีหลังผมจะมาให้วันนี้ก็คืออย่างนี้นะครับเอาละก่อนอื่นตามที่เรารู้กันว่า เราจะทำอะไรที่ยากๆเนี่ยนะครับเราต้องรู้เขารู้เราซะก่อนใช่ไหมครับ แล้วรบร้อยครั้งก็ชนะทั้งร้อยครั้ง นะครับเป็นปรัชญาจีนชื่อซุนวูท่านว่าไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เขารู้เรา และเขาก็เราต่างก็เป็นคนเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับ เอาละครับที่ท่านเรียนวิชาต่างๆมาเยอะแยะเหลือเกินเนี่ยท่านเคยอยากเรียนสักวิชาหนึ่งไหมเรียนแล้วเราจะอ่านใจคนได้ จะคนหรือมนุษย์ก็ตามใจท่านนะครับผมจะบอกให้วันนี้นะครับ แล้วท่านจะอ่านใจคนได้ก่อนจะอ่านใจคนท่านต้องรู้ซะก่อนว่าคนใจคนมีกี่ห้อง ผิดครับ <laughs> มีกี่ห้องครับ สองห้องครับ ผมไม่ได้ถามหัวใจหัวใจคนมีสี่ห้องนะครับที่เราเรียนมาคือหัวใจนะครับ แต่ใจคนมีแค่สองห้องห้องซ้ายกับห้องขวาห้องซ้ายบรรจุอารมณ์ห้องขวาบรรจุความคิดนะครับถ้าเรารู้อารมณ์และรู้ความคิดของคนนั่นคืออ่านใจคนได้ง่ายไหมครับ และวิชาที่จะอ่านอารมณ์คนเนี่ยเขาเรียกวิชาอะไรครับ จิตวิทยาถูกแล้วครับ และเมื่อเราเรียนจิตวิทยาเราอ่านใจคนได้แล้วใช่ไหมครับ ผิดอ่านได้แค่ข้างซ้ายเท่านั้น อีกข้างขวายังไม่ได้อ่านเลย และเวลาคนเราตัดสินใจอะไรเนี่ยโดยส่วนมากเราจะตัดสินใจด้วยความคิดไม่ใช่ด้วยอารมณ์ และเมื่อไรเราตัดสินใจด้วยอารมณ์เราเสียใจทุกทีว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดใช่ไหมครับเพราะห้องซ้ายนั้นไม่ควรให้มันเป็นตัวนำ ที่พุทธศาสตร์บอกว่าใจเป็นเป็นตัวนำเป็นผู้นำนะครับใจนั่นหมายถึงความคิดไม่ใช่อารมณ์ เพราะถ้าอารมณ์โกรธโลภหลงไปใช้ตัดสินหรือไปนำเสร็จแน่ๆเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับเพราะต้องใช้ห้องขวา ห้องขวาบรรจุความคิดนะครับและวิชาอะไรครับที่สอนให้เรารู้จัก ความคิดของคน วิชาปรัชญาครับท่านเคยเรียนไหม ปรัชญารู้ใจคนนะครับเอาละ ทีนี้ก็ จิตวิทยาท่านบอกว่าอ่านเรียนอ่านอารมณ์ทีนี้จิตวิทยาเรียนเรียนง่ายหรือยากหรือง่าย จิตวิทยายากหรือง่าย ง่ายครับ เพราะอารมณ์คนเนี่ยมันง่ายนิดเดียวโกรธโลภหลง เราอยากจะรู้ว่าคนอื่นเขาโกรธยังไงเราก็ลองโกรธดูสิหรือเราไม่เคยหึง แต่เราจะหึงยังไงก็สังเกตดูเพื่อนของเราเวลาเขาหึง หึงคู่คู่รักเขาน่ะเขามีอาการยังไง เราก็เห็นแล้วมันน่าทุเรศก็อย่าไปหึงเลยเพราะมันน่าทุเรศเหลือเกิน ใจคนคือโกรธโลภหลงเนี่ยครับห้องซ้ายแต่มันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียนของใครแล้วมันก็เหมือนของเราเรียนของเราก็เหมือนของเขานั่นละ แต่ว่าความคิดล่ะครับมันเหมือนกันไหม เราคิดอย่างนี้เราตัดสินใจอย่างนี้คนอื่นก็ต้องคิดเหมือนเราไหม ไม่เราบอกนานาจิตตังใช่ไหมครับ นะแต่ละคนแต่ละคิดต่างๆกันหมดเลยใช่ไหมครับคนทั้งโลกเวลานี้มีกี่คนครับ หกพัน ล้านคนก็หมายความว่าคิดต่างๆกัน หกพัน ล้านอย่างใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้จะอ่านได้ไหมครับห้องขวา ไม่ได้แต่นักปรัชญาฉลาดพอจะบอกกับเราว่าแม้คนมีตั้ง หกพัน ล้านคนเนี่ยนะครับถ้าเรามาจัดเป็นประเภทประเภทแบ่งเป็นกลุ่มๆเนี่ยตามความคิดนะครับมันจะคิดเหมือนกันอยู่ห้ากลุ่ม ถ้าเรารู้ห้ากลุ่มเนี่ย แต่ละกลุ่มคิดยังไง เราอ่านใจคนได้มาทั้งหกล้าน หกพัน ล้านและที่จะเกิดมาใหม่อีกเท่าไหร่เท่าไหร่ก็อ่านได้หมดเลย น่าเรียนไหมครับวิชานี้ และมันยากไหมครับ จะว่ายากก็ยากนะครับแต่ง่ายก็ง่ายผมจะอธิบายท่านฟังภายในครึ่งชั่วโมงให้รู้เลยเอาไหม ใครไม่เอาบังยกมือขึ้นครับ อ้าวอย่างนั้นฟังดีๆนะครับแล้วท่านจะอ่านใจคนได้ พออ่านใจคนได้ตรงนี้นะครับและท่านจะรู้ว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่มันถึงไม่สนใจศาสนา และทำยังไงให้มันหันเข้ามาหาจนสนใจศาสนาน่าสนใจไหมครับอย่างนี้ งั้นเอาเลยนะครับเมื่อใจคนมีห้าประเภทเนี่ยนะครับ เพื่อง่ายๆเราเรียกตามประวัติศาสตร์ก็แล้วกันเพราะมันเกิดขึ้นมันพัฒนามาตามประวัติศาสตร์นะครับคือเราเรียนประวัติศาสตร์เรามียุคดึกดำบรรพ์ยุคโบราณยุคกลางยุคใหม่ยุคปัจจุบันใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ยที่เราเรียกแบ่งเป็นห้ายุคแสดงว่าแต่ละยุคเนี่ยคนเรามันคิดไม่เหมือนกันครับท่านเคยสังเกตไหมเรียนประวัติศาสตร์มาต้องสังเกตตรงนี้แล้วไปอ่านประวัติศาสตร์ใหม่เถอะท่านจะเข้าใจลึกซึ้งกว่าเยอะเลยทีเดียวครับ เพราะนักประวัติศาสตร์เขียนเขียนไม่ได้ถ้าคนไหนไม่ได้เรียนปรัชญาเนี่ยจะเขียนอย่างผิวเผินบอกแต่ว่ามันต่างต่างต่างแต่ไม่ให้ไม่ได้บอกว่าทำไมมันถึงต่างกัน รู้ปรัชญาตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นไปอ่านประวัติศาสตร์ใหม่เถอะชัดเจนเลยครับว่ามนุษย์ดึกดำบรรพ์ทำไมก็ต้องคิดอย่างนั้นนะครับมนุษย์ดึกดำบรรพ์นั้นนะครับเนื่องจากเขาอยู่กับธรรมชาติเขายังไม่อยู่กันเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นเมืองยังไม่มีการสอนไม่มีโรงเรียนสอนนะครับเขาอยู่ตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นความคิดของมนุษย์ดึกดำบรรพ์ก็คือกลัวภัยธรรมชาติ เมื่อกลัวภัยธรรมชาติแล้วเขาทางออกไม่ได้เขาก็ต้องอาศัยเบื้องบน และเขาก็เลยคิดว่าโลกนี้ไม่มีกฎเกณฑ์ เพราะระดับปัญญาคนเพิ่งจะเริ่มเป็นมนุษย์ใหม่ๆเนี่ยนะครับมันจะเห็นความต่างมากกว่าความเหมือนเขาจึงไม่รู้ไม่ไม่เชื่อว่ามีกฎโลกนี้ไม่มีกฎถามว่าทำไมทำไมฝนตกเพราะเบื้องบนให้ฝนตก ทำไมน้ำท่วมเพราะเบื้องบนให้น้ำท่วมก็แล้วจะแก้ปัญหากันยังไงก็ไม่ต้องแก้ปัญหาขอเบื้องบนให้เอง ไม่อยากให้ฝนตกก็ขอเบื้องบน นะถ้าเบื้องบนพอพระทัยก็ฝนก็ไม่ตกแต่ฝนแรงมากๆเขาก็ไม่ดีอีกก็ขอเบื้องบนอีกให้ฝนตกใช่ไหมครับนี่คือ เรียกว่า ปรัชญาเรียกว่ากระบวนทัศน์ตรงนี้เขาเรียกกระบวนทัศน์ดึกดำบรรพ์นะครับมนุษย์ดึกดำบรรพ์ทุกคนจะคิดอย่างนี้หมดเลยอะไรก็ต้องเบื้องบนหมดเลยอย่างนี้นะครับเพราะเขาเชื่อโลกไม่มีกฎเกณฑ์นะครับแล้วก็ทางที่ดีนะ ถ้าเรารู้น้ำพระทัยของเบื้องบนได้เนี่ยก็ดีเหมือนกัน ก็เลยบางคนก็เลยอ้างว่ารู้น้ำพระทัยของเบื้องบน แล้วก็หลอกหากินได้ ใครอยู่อยากรู้น้ำพระทัยของบนมาหาฉันฉันจะบอกให้ นะครับอ่าแล้วเขาก็จะบอกผิดบ้างถูกบ้างใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าถูกก็เห็นไหมเนี่ยฉันแม่นไหม ถ้าผิดล่ะ ก็บอกฉันถูกแล้วล่ะแต่เวลาเธอกลับไปในที่ใจเธอคงลังเลเธอคงไม่ค่อยแน่ใจเท่าไรเบื้องบนถึงไม่ให้เธอมีทางออกนะครับทีหลังไปเมื่อฉันบอกแล้วเธอต้องเชื่อให้แม่นมั่นสิอย่าไปลังเลถ้าลังเลแล้วยังไงยังไง นะเดี๋ยวเบื้องบนก็จะไม่ยอมให้ นะคนที่รู้น้ำปัดของเบื้องบนพูดยังไงนะครับไม่มีทางผิดหรอกนะครับไอ้คนไปปฏิบัติผิดทั้งนั้นเลยนะครับ ปฏิบัติตามมาจากเบื้องบนแล้วเกิดน้ำท่วมมีคนรอดตายและมีคนตายไอ้คนรอดตาย นะครับคนที่รู้น้ำพระทัยเบื้องบนก็ก็บอกว่าไงนี่แหละพวกเธอเนี่ยรู้น้ำพระทัยเบื้องบนทำถูกน้ำพระทัยเบื้องบนแล้ว เอามาทำบุญเยอะๆเถอะทำบุญมากขึ้นเพื่อจะได้ขอเบื้องบนคุ้มครองต่อไปใช่ไหมครับแล้วไอ้คนที่ตายล่ะไอ้คนตายนั่นน่ะเพราะมันไม่ถูกใจเบื้องบนมันถึงตายไปเพราะฉะนั้นทางที่ทางที่ดีเธอต้องถูกใจเบื้องบนมากขึ้นเอาของมาถวายเยอะๆมากขึ้น แล้วก็คนที่เป็น เป็นผู้ที่รู้ทำเรื่องบนเนี่ยเก็บรวบรวบรวมของหมดเลย ตัวได้ประโยชน์เพียงคนเดียว นี่คือปรัชญาแบบดึกดำบรรพ์นะครับและท่านคิดว่ามนุษย์ทุกวันนี้ยังมีคนที่คิดอย่างนี้บ้างไหม เอาละที่กระบวนทัศน์ที่สองเขาเรียกว่าโบราณ โบราณเนี่ยครับพอเริ่มโบราณเนี่ยก็คือสมัยพุทธกาลเป็นต้นมาทั้ง ตะวันตกคือพวกกรีก เชื่อว่าโลกมีกฎอ่าทีนี้บอกว่าเมื่อเชื่อโลกมีกฎทำอะไรก็ต้องเดินตามกฎเราต้องหากฎ นะครับเริ่มจะมีอาจารย์สอนกฎ นะทำอะไรต้องมีกฎมีเกณฑ์นะครับอย่างนี้จึงจะเรียกว่าคนฉลาด แต่ว่าพวกนั้นนะพวกโบราณเนี่ยเขารู้กฎแต่เขารู้วิธีหากฎไหม ไม่รู้เขาต้องไปเชื่อเจ้าสำนัก นะครับเพราะเขายังไม่รู้วิธีการวิทยาศาสตร์ เพราะวิธีการวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเกิดขึ้นกับนิวตันใช่ไหมครับเมื่อประมาณสัก สองร้อยปีมานี่เองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพวกโบราณนั้นเขารู้กฎแต่เขาไม่รู้วิธีหากฎเพราะนั้นต้องแล้วแต่เจ้าสำนักเขาจึงแบ่งเป็นสำนักสำนักแล้วแต่เชื่อสำนักไหนก็เชื่อตามสำนักนั้นนะครับแต่ว่าดีขึ้นมาหน่อยแล้วเชื่อกฎ ไม่ใช่เอาเบื้องบนเพียงอย่างเดียว แต่เรื่องบนยังนับถือไหม นับถือคือหมายว่าเราทำตามกฎแต่บางบางกฎเราไม่รู้ถึงจะถึงจะขอเบื้องบนอะไรทำตกฎได้ก็ทำตามกฎนี่คือเจริญขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับเรียกว่าเชื่อว่าโลกมีกฎแล้วนะครับ เอาทีนี้เมื่อใช้กฎไปใช้กฎมากฎเราก็ไม่รู้มากแล้วก็ยังไม่รู้วิธีการวิทยาศาสตร์ก็ไม่แน่ว่าอะไรเพราะนั้นต้องเชื่อตาม เจ้าสำนัก เชื่อไปเชื่อมาเจ้าสำนักนั้นก็กลายเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้านักการเมืองไหนนะต้องการที่จะมีอำนาจก็ไปเอาเจ้าสำนักเนี่ยนะครับมาเป็นที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นใครจะเป็นลูกน้องของเจ้าสำนักนี้ก็อยู่ใต้อำนาจหมดเลย เพราะฉะนั้นตอนสมัยโบราณนั้นเมื่อเชื่อกฎแล้วจึงมีการปกครองกันแบบใช้อำนาจเด็ดขาดในยุโรปนะครับ เมื่อ มีศาสนาและเมื่อในยุโรปเนี่ยมีสองศาสนาคู่แข่งกันคือศาสนา คริสต์กับศาสนาอิสลาม และต่างก็บอกศาสนาของตัวถูกต้อง ที่สุดเขาก็เลยทำสงครามศาสนากันใช่ไหมครับและสงครามศาสนาระหว่างคริสต์กับมุสลิมนั้นกินเวลาประมาณสี่ร้อยปีคนตายไปประมาณสิบล้านคน เพราะฉะนั้นคนนักปราชญ์ในสมัยนั้นก็รู้สึก รู้สึกว่าศาสนานี่นะครับ แทนที่จะสอนให้คนเป็นคนดีแต่ว่าอ้างว่าสอนเป็นคนดีแต่เสร็จแล้วก็ชักจูงให้คนทำดีด้วยการไปปราบศัตรูของพระเจ้า แล้วก็เลยทำสงครามศาสนากันคนตายเยอะแยะใช่ไหมครับ ที่สุดก็ไม่รู้จะหาทางออกกันยังไง และพอนิวตันประกาศวิธีการวิทยาศาสตร์นี่เราได้ความจริงถ้าเราใช้วิธีการวิทยาศาสตร์ก็คือไปสังเกตสังเกตแรงต่างแล้วก็มาตั้งสมมติฐาน แล้วทดลองดูทดลองได้จริงก็เป็นตั้งเป็นกฎวิทยาศาสตร์นะครับพอตั้งอย่างนี้ปุ๊บบอกว่าความจริงที่เราได้อย่างนี้แล้วเป็นความจริงที่เชื่อถือได้เพราะนั้นศาสนาไหนถ้าหากว่าเราจะเชื่อถือต้องมาทดลองด้วยกฎวิทยาศาสตร์นะครับเนื่องจากในยุโรปเนี่ยนะครับคนเขาเอื้อมต่อการใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือการเมืองเป็นเป็นเครื่องมือในการรบทำสงครามศาสนากันคนจึง นะเมื่อมีวิธีการวิทยาศาสตร์ขึ้นมาอย่างนี้คนจึงไปเชื่อนิวตันกันมาก นะครับคนจึงถอยหลังจากการนับถือศาสนาเพื่อจะแก้ปัญหาไม่ให้ศาสนาเนี่ยมาทำสงครามศาสนากันนะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าคนในตะวันตกนั้นก็เลยเหินห่างจากศาสนากันมาเพราะไม่อยากให้เกิดสงครามศาสนากันอีก ก็นับว่าได้ผลเพราะหลังจากนั้นมาไม่ทำสงครามศาสนากันอีกเห็นไหมครับแต่มาเชื่อวิธีการวิทยาศาสตร์เชื่อวิธีการวิทยาศาสตร์แล้วเราก็เลยสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาเยอะแยะเลยทำให้เจริญก้าวหน้าดีไหมครับ ดีแต่ดี ดีแตกไหม แตกเมื่อไรครับ ตอนที่เราใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยมาสร้างอาวุธนะสิแล้วรบกันด้วยอาวุธเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคนตายไปเท่าไหร่ครับ สิบล้านคนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพราะรบกันด้วยอาวุธอาวุธยังไม่ร้ายแรงเท่าไหร่นักนะครับสงครามโลกที่หนึ่งนั้น อาวุธรบกันก็แค่รถถังมันอย่างมากใช่ไหมครับคนตายไปสิบล้านคนเอาละเราแก้ไขได้ นะมีการตั้งสันนิบาตประชาชาติเพื่อจะแก้ปัญหา สันนิบาตชาติตั้งมาได้ประมาณสี่สิบปี ฮิตเลอร์ขึ้นมานะครับสร้างอาวุธที่ร้ายแรงกว่าเดิมใช้เครื่องบินนะครับ รถถัง ขอเป็นของล้าสมัยแล้วเพราะว่าแทนที่ใช้รถถังไปยิงเราเอาลูกระเบิดใส่เครื่องบิน ไปถึงไหนก็ได้ไปทิ้งบอมตรงไหนก็ได้ สงครามโลกครั้งที่สองจึงร้ายแรงมากกว่าสงครามที่หนึ่งมาก นะ รบกัน สี่ปีกว่าๆคนตายไปประมาณร้อยล้านคนบาดเจ็บอีกเกือบอีกประมาณร้อยล้านคน ก็เลยทำให้รู้สึกว่าวิทยาศาสตร์เราคิดว่าดี มันก็ดีจริงๆหรอก แต่อย่าให้ดีแตกพอดีแตกแล้วมันเปิดผลร้ายมากกว่าผลดีใช่ไหมครับและถ้าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยคนจะตายเท่าไหร่ครับ หมดโลกเพราะฉะนั้นอย่าให้มันเกิดเกิดแล้วคนตายหมดโลก ตกลงคิดไปแล้วนะครับวิธีการวิทยาศาสตร์ซึ่งก็ทำดีมาแล้วคือสามารถระงับสงครามศาสนาได้เพราะวิธีการวิทยาศาสตร์แต่กลับมาทำสงครามการเมืองกันร้ายยิ่งกว่าสงครามศาสนาอีกเนี่ยมันคุ้มกันไหม เพราะนั้นวิทยาศาสตร์เป็นของไม่ดีใช่ไหม ก็ไม่ใช่ และทำไงแต่ถึงจะคุมวิทยาศาสตร์ได้ นี่แหละครับ แค่ที่สุดไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็วิทยาศาสตร์ทำให้คนเลวลงเพราะว่าหันหลังให้ศาสนาอย่างที่ว่านะครับในยุโรปนะครับ และที่สุดเทคโนโลยีทางยุโรปนั้นก็ค่อยๆบามาถึงประเทศไทยของเรา เลยทำให้เราสึกคนรุ่นใหม่ ไม่ค่อยสนใจศาสนา สอนศาสนาแล้วไม่สนใจพอไม่สนใจบังคับให้นับถือศาสนาบังคับมันได้ไหม ยิ่งบังคับมันยิ่งจะ ดื้อด้านใช่ไหมครับยิ่งจะ สร้างปัญหาก็นี่แหละก็เป็นปัญหาที่เราเรื้อรังมาทุกวันนี้ จึงต้องหากระบวนทัศน์ใหม่นี่กระบวนทัศน์ใหม่มันคืออะไรนะครับโอเคเอาละก็ ที่สุดนักปรัชญาก็มามองดูว่ากระบวนทัศน์ใหม่เนี่ย มา มันจะต้องเป็นกระบวนทัศน์ที่ ให้คนนะ รู้จักตัวเอง รู้จักตัวเองแล้ว ทำความดีเพื่อความสุขของตัวเองเป็นหลัก ดูแล้วมันน่าอันตรายไหมให้ทำดีให้มีความสุข ตามที่ตัวเองเข้าใจตัวเองเนี่ยเป็นหลัก น่า น่ากลัวไหมอันตรายไหม อ่าสำคัญอยู่ว่าสอนให้เข้าใจตัวให้ถูกต้องตรงนี้ถ้าสอนตัวให้เข้าใจตัวเองไม่ถูกต้องก็เป็นอันตราย ที่ได้สอนตัวเองให้ถูกต้องนั้นคือยังไงมันง่ายๆนิดเดียวนะครับผมจะสอนให้บอกให้เพียงไปภายในสิบนาทีเนี่ยท่านจะรู้เลยว่า รู้เขารู้เรานะครับที่นักปรัชญาเขาพยายามที่จะคิดเรื่องนี้กันมาที่สุดมาสรุปกันได้อย่างเนี้ยซึ่งง่ายๆเลยเพียงแต่มันมาไม่ถึงเมืองไทยเท่านั้นเอง แล้วบังเอิญผมไปประชุม และบังเอิญตอนนั้นผมก็เนี่ยเสียดายแล้วผมไปประชุมอยู่คนเดียวอ่ะ ก็เลยรู้อยู่คนเดียว เลยก็คนอื่นไม่ก็โชคดีที่ว่า ประธานวุฒิสมาชิกนะครับเชิญผมไปคุยและรู้เรื่องนี้ท่านก็เลยปิ๊งก็เลยบอกให้ผมเอาละช่วยช่วยเอาเรื่องนี้ มาช่วยกันเผยแพร่หน่อยเถอะคิดว่าจะเป็นทางแก้ปัญหาได้